สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นวันที่สามของการเฝ้าเดี่ยวในซีรีส์ใหม่นะครับ ชื่อซีรีส์ สี่สิบ วันก้าวสู่การเกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้า พี่น้องที่รักถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้านะครับ เริ่มตั้งแต่บทเกริ่นนำของซีรีส์นี้เลยนะครับ จะทำให้คุณเข้าใจภาพแผนการของพระเจ้าที่มีต่อมนุษยชาติ ทั้งที่เป็นแผนแม่บท Master Plan สำหรับทุกๆคน และเป็นแผนเฉพาะเจาะจง Personal Plan สำหรับแต่ละคน แล้วก็จะทำให้คุณ ติดตามซีรีส์นี้อย่างมีโฟกัสกับเรื่องนี้นะครับ ในซีรีส์นี้ผมจะนำคุณค่อยๆผ่าแผนของพระเจ้าไปเรื่อยๆ มาดูกันว่าพระเจ้ามีแผนแม่บท Master Plan ต่อชาวโลกที่พระองค์สร้างขึ้นมาอย่างไรบ้าง และมีแผนเจาะจง Personal Plan ต่อบุคคลหลายๆคนในพระคัมภีร์อย่างไร ติดตามฟังซีรีส์นี้ต่อเนื่องไปทุกๆวัน พร้อมกับอธิษฐานสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณ แล้วคุณก็จะค่อยๆเก็ตค่อยๆเข้าใจว่าพระเจ้ามี Master Plan และ Personal Plan สำหรับตัวคุณเองอย่างไร พี่น้องครับอย่าใจร้อนการรู้จักรู้ใจพระเจ้านั้น มันไม่ใช่จะรู้ได้ภายในวันสองวันนะครับ ก็คล้ายๆกับถ้าคุณได้มีพ่อบุญธรรมคนใหม่ ที่มีนิสัยดีที่สุดและร่ำรวยที่สุดในโลก คุณไม่สามารถจะรู้ใจเขาได้ภายในวันสองวันนะครับ คุณต้องใช้เวลาสนทนาพูดคุยกับเขาไปทุกๆวันเป็นปีๆ แล้วคุณจึงจะรู้ใจเขาได้อย่างกระจ่างแจ้งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณเป็นคริสเตียนรับเชื่อในพระเยซูแล้ว พระเจ้าประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ หรือที่คาทอลิกเรียกว่าพระจิต หรือจิตของพระเจ้า หรือที่ชาวโลกบางคนเรียกว่าจิตจักรวาล ให้เข้ามาสถิตอยู่ในร่างกายของคุณแล้วนะครับ และก็จะทำให้คุณสื่อสารกับพระเจ้าได้ ด้วยการเข้าเฝ้าพระเจ้าที่เรียกว่าเฝ้าเดี่ยวแบบนี้เป็นประจำ คุณก็จะคุ้นเคยกับเสียงของพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันนะครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนที่เกิดผลมาก คือเกิดผลสำเร็จมากมายในชีวิตทุกด้าน คุณก็ควรเข้าเฝ้าพระเจ้าสนทนากับพระองค์ทุกๆวัน เพื่อให้รู้แผนของพระองค์ที่มีต่อคุณ แล้วก็ปรับชีวิตคุณให้สอดคล้องกับแผนของพระเจ้า นี่คือสิ่งที่เราจะได้รับจากการติดตามเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในซีรีส์นี้นะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณยังไม่เป็นคริสเตียน ยังไม่เชื่อว่าพระเยซูไถ่บาปคนได้ เพื่อให้คุณถูกนับว่าเป็นคนดีเป็นคนชอบธรรมในสายตาพระเจ้า ผมใช้คำว่าถูกนับนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าคุณเป็นคนดีเป็นคนบริสุทธิ์แล้ว แต่คุณถูกนับว่าเป็นคนดีเป็นคนชอบธรรมในสายตาพระเจ้า พระเจ้ายอมรับคุณและคุณมาเป็นลูกของพระเจ้าได้รับการอวยพรทุกด้านในชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ ถ้าคุณยังไม่เป็นคริสเตียน และถ้าคุณสนใจ อยากจะมาเป็นลูกของพระเจ้า สนใจที่อยากจะได้รับการล้างบาป และต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตคุณ ผมขอแนะนำให้คุณไปค้นใน Google Map ค้นหาคริสตจักรใกล้บ้านคุณนะครับ แล้วก็เดินทางไปหาศิษยาภิบาลหรือผู้นำคริสตจักรของคุณ หรือถ้าคุณไม่สะดวกเดินทางไปคุณก็จดเบอร์โทรแล้วก็โทรไปที่คริสตจักรใกล้บ้านคุณนะครับ ก็จะมีผู้รับใช้พระเจ้ามาเยี่ยมคุณที่บ้าน แล้วคุณก็บอกเขาว่าคุณอยากจะเป็นคริสเตียน อยากรับการล้างบาป อยากมีพระวิญญาณของพระเจ้า มาสถิตอยู่ในตัวคุณ อยากกลับมามีความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้า แบบที่อาดัมเอวาเคยเดินเล่นในสวนเอเดน และคุยกับพระเจ้าทุกๆวัน แล้วผู้นำคริสตจักรก็จะ มาเยี่ยมคุณที่บ้าน หรือถ้าคุณไปที่โบสถ์เขาก็จะนำคุณอธิษฐานรับเชื่อนะครับ หรือถ้าคุณไม่สะดวกจะติดต่อมาให้ผมช่วยที่จะนำคุณรับเชื่อก็ได้นะครับ แอดไลน์และทักมาได้ที่ big big สี่เจ็ดเจ็ด บี ไอ จี บี ไอ จี สี่เจ็ดเจ็ด นะครับ เอาละครับพี่น้อง วันนี้เราจะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อ หัวข้อที่เราจะมาคุยกับพระองค์ในวันนี้ก็คือ แผนแม่บท Master Plan ของพระเจ้าที่มีต่อชาวโลก หลังจากที่ คุณอาดัมเอวาสองสามีภรรยาคู่แรกของโลกทำผิดแผนไปคืออะไร และแผนเฉพาะเจาะจง Personal Plan ที่พระเจ้ามีต่อคุณโนอาห์คืออะไร เราจะมาผ่าแผนของพระเจ้ากันต่อนะครับ เริ่มสนุกมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ พี่น้องครับการที่เราจะอ่านใจพระเจ้าและทำให้รู้ใจพระเจ้าได้นั้น ไม่ใช่จู่ๆมโนขึ้นมาเองนะครับ ถ้าคุณมโนขึ้นเองเขาเรียกว่าฟุ้งซ่าน คืออาจจะไปดูหนังดูละครมากเกินไป แล้วก็มามโนว่าพระเจ้าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วคุณก็ทึกทักไปเองว่าพระวิญญาณของพระเจ้าบอกกับคุณ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพี่น้อง พระวิญญาณของพระเจ้านั้นจะสื่อสารมาถึงคุณ จะต้องมีความสอดคล้องไปในแนวทางเดียวกับสิ่งที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ด้วยนะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้เขียนพระคัมภีร์ทั้งเล่มไงล่ะครับ พระวิญญาณของพระเจ้าหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้เป็นผู้ดลใจให้มนุษย์เขียนขึ้นนะครับ อย่างในตอนนี้คือหนังสือปฐมกาล พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ดลใจให้คุณโมเสสเขียนขึ้นนะครับ คุณโมเสสไม่ได้เกิดในยุคอาดัมเอวา ไม่ได้ถูก ปั้นจากผงกลีดินนะครับ เขาเกิดมาภายหลังตั้งหลายพันปีแล้ว แล้วทำไมเขารู้เรื่องอาดัมเอวาล่ะ ก็เพราะพระวิญญาณของพระเจ้าบอกเขานั่นเอง เขาจึงถ่ายทอดสิ่งที่ได้ยินจากพระวิญญาณลงไว้ในหนังสือม้วนเล่มแรกที่เราเรียกว่าพระคัมภีร์ไบเบิลชื่อปฐมกาลนั่นเองแหละครับ แล้วเขาก็เขียนต่อมาอีกสี่เล่ม รวมพระคัมภีร์ที่โมเสสเขียนก็ห้าเล่มนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆเล่มที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มา พูดสื่อสารให้มนุษย์ บางคนที่ติดต่อกับพระเจ้าได้เขียนเป็นพระคัมภีร์ ทั้งหมดก็หกสิบหกเล่มนะครับ ดังนั้นการที่คุณจะได้ยินเสียงพระวิญญาณอย่างถูกต้อง คุณก็ควรจะอ่านพระคัมภีร์ไปด้วยนะครับแล้วก็อธิษฐานคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปด้วย เราก็จะไม่มโนไปเองนะครับเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่พูดอะไรไร้สาระที่มันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่พระองค์เคยพูดไว้แล้วในพระคัมภีร์นะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ตามพระคัมภีร์เป๊ะๆนะครับ ผมหมายถึงว่าคุณอาจจะได้รับข่าวสารบางอย่างที่เฉพาะเจาะจงสำหรับชีวิตส่วนตัวของคุณด้วยซึ่งเรียกว่าเลม่านะครับและมันจะสอดคล้องไปในแนวทางเดียวกับพระคัมภีร์ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณคิดอยากจะขโมยเงินเพื่อนที่กำลังเผลอเพราะคุณได้ยินเสียงในใจว่าเอาเลยพระเจ้าเปิดโอกาสให้ขโมยแล้วพระเจ้าไปดลใจให้เขาเผลอแล้ว นี่ก็คือตัวอย่างที่คุณมโนไปเองนะครับเพราะเสียงที่คุณได้ยินนี้มันไม่สอดคล้องกับพระคัมภีร์ไงล่ะครับมันคือเสียงของซาตานหรือไม่ก็เป็นเสียงของตัวคุณเองนั่นแหละครับ พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเวลาเฝ้าเดี่ยวเราจะต้องอ่านพระคัมภีร์ควบคู่กันไปด้วยเพื่อจะได้ไม่มโนไปเองไงล่ะครับ เอาละครับพี่น้องเฝ้าเดี่ยววันนี้เรามาถึงปฐมกาลบทที่หกแล้วนะครับต่อมาหลังจากอาดัมเอวาดื้อไม่เชื่อฟังพระเจ้าและแอบกินผลไม้ต้องห้ามความบาปก็เข้ามาในโลกเป็นครั้งแรกนะครับโลกที่สวยงามสุขสบายราวสวรรค์ก็เสื่อมลงเพราะมนุษย์ทำตัวผิดแผนของพระเจ้านั่นเองคล้ายๆตกจากสวรรค์นั่นแหละครับหลังจากนั้นลูกชายของเขาชื่อคาอินก็ฆ่าน้องชายด้วยความอิจฉานี่ก็เป็นบาปร้ายแรงที่สองนะครับแล้วต่อมามนุษย์ ก็ทำ ตามแผนของพระเจ้าได้ดีมากนะครับทำได้ดีมากเรื่องหนึ่งคือมีลูกดกทวีเต็มแผ่นดินนะครับเรื่องนี้ทำได้ดีจนประชากรของโลกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแต่นิสัยที่เสียๆไม่เชื่อฟังพระเจ้ามันก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับจนพระเจ้ากล่าวว่าจิตวิญญาณของเราจะไม่อยู่กับมนุษย์อีกต่อไปเพราะพวกเขา ไม่เชื่อฟังเราก็ปรากฏอยู่ในปฐมกาลบทที่หกข้อสาม นี่ก็เป็น master plan ของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ทุกคนนะครับดังนั้นชาวโลกทุกคนในทุกวันนี้จึงไม่มีจิตวิญญาณของพระเจ้าอยู่ด้วยตั้งแต่วันนั้นมาถ้าคุณรับเชื่อพระเยซูรับการล้างบาปจากพระเยซูจิตวิญญาณของพระเจ้าก็มาอยู่ในร่างกายร่างกายคุณใหม่อีกครั้งนะครับเรียกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์มาสถิตอยู่ด้วยปรากฏอยู่ในหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเก้าที่อาจารย์เปาโลกล่าวว่าท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ในท่านซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้า ดังนั้น ถ้าคุณอยากมีพระวิญญาณของพระเจ้ามาอยู่ในร่างกายคุณซึ่งเต็มเปี่ยมด้วยฤทธิ์อำนาจการอัศจรรย์ทำให้คุณมีความสามารถพิเศษบางอย่างที่คริสเตียนเรียกว่ามีของประทานฝ่ายวิญญาณ ซึ่งก็คือบางคนก็ ขับผีได้บางคนก็วางมือรักษาโรคได้บางคนก็มีสติปัญญาพิเศษเหมือนโซโลมอนบางคนก็แยกน้ำทะเลได้แบบโมเสสบางคนก็เดินบนน้ำได้แบบเปโตรบางคนก็มีคำพูดที่ประกอบด้วยสติปัญญาและความรอบรู้นี่คือความสามารถพิเศษที่เกิดจากวิญญาณของพระเจ้าที่มาสถิตอยู่ในร่างกายของคริสเตียนนะครับ มันก็ไม่ใช่ทุกคนทำทุกอย่างได้นะครับแล้วแต่ว่าพระเจ้าจะให้เขามีความสามารถพิเศษอะไร ถ้าคุณอยากมีความสามารถพิเศษที่อัศจรรย์เหนือธรรมชาติ คุณก็ต้องรับการล้างบาปจากพระเยซูก่อนนะครับ แล้วพระวิญญาณของพระเจ้าก็จะเข้ามาสถิตอยู่ในตัวคุณ เพื่อให้คุณมีชีวิตที่เกิดผลมากนะครับ เป็นท่อพระพรจากพระเจ้าไปสู่คนอื่นได้มากนั่นเอง อาดัมเอวาทำเสียแผนพระเจ้าตรงนี้ไปนะครับ ส่งผลให้ชาวโลกก็ทำบาปกันทวีมากขึ้นเรื่อยๆ จนวิญญาณของพระเจ้าก็ไม่สามารถจะอยู่ด้วย แต่พระเยซูก็มากอบกู้ให้มนุษยชาติได้กลับมาสู่แผนดั้งเดิมของพระเจ้าตรงนี้นะครับ แล้วพระเจ้าก็เสียมาเสียใจมากนะครับที่มนุษย์ผิดเพี้ยนไปจากแผนที่ยอดเยี่ยมของพระองค์ พระองค์อยากให้มนุษย์มีนิสัยใจสะอาดบริสุทธิ์เหมือนพระองค์ แต่กลับไม่เป็นไปตามแผน พระองค์อยากให้มนุษย์ได้เสพสุขสบายๆในสวนเอเดน ก็เสียแผนอีก วิญญาณของพระเจ้าอยากจะอยู่ในตัวมนุษย์จะได้คุยกันอย่างสนิทสนมได้ ก็เสียแผนอีก ในที่สุดพระเจ้าก็หมดความอดทน จึงมี master plan ใหม่ คือจะล้มกระดานโดยทำให้มีน้ำท่วมโลกทั้งใบ เพื่อกวาดล้างสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่ได้ซึ่งขึ้นมาทิ้งเสียไป เพราะปล่อยไว้ก็มีแต่ผิดแผนดั้งเดิมแรกของพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่โชคดีที่มนุษยชาติเรา ก็มีคุณโนอาห์เป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยไว้ได้ทันนะครับ เขาเป็นคนเดียวบนโลกในตอนนั้นที่แม้จะไม่ perfect นัก แต่ก็ยังเป็นคนที่เรียกว่าเชื่อฟังพระเจ้ามากที่สุดในยุคนั้นนะครับ เขาสนิทสนมกับพระเจ้าจนสามารถฟังเสียงพระเจ้าได้ พระเจ้าจึงเปลี่ยนใจ แล้วก็ แม้จะยังมี master plan เดิมคือจะให้น้ำท่วมโลกอยู่ แต่ก็มี personal plan ที่เฉพาะเจาะจงให้คุณโนอาห์คนเดียวคือ ให้เขาต่อเรือยักษ์ที่เราเรียกว่าเรือโนอาห์นั่นแหละครับ และให้โนอาห์เอาคนในครอบครัวขึ้นเรือ ก็เลยมีมนุษย์ที่ไม่ตายจากน้ำท่วม คือครอบครัวโนอาห์แปดคน และให้เอาสัตว์อย่างละคู่ขึ้นเรือด้วย ยกเว้นไดโนเสาร์นะครับ มันตัวใหญ่หนักเกินไป ก็เลยมีสัตว์เหลือรอดมาได้หลายสปีชีส์นะครับ นักวิทยาศาสตร์ยุคนี้ไปค้นพบซากเรือโนอาห์บนยอดเขาอารารัตนะครับ ตามที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์เป๊ะ คุณไปค้นหาสารคดีเรื่องนี้ได้ใน YouTube นะครับ และเขาก็พบว่าซากเรือมีขนาดกว้างยาวสูงเท่ากับที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์เลย แล้วเขาก็คำนวณกันว่าเรือยักษ์ลำนี้สามารถที่จะบรรทุกสัตว์ได้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ตัวเลยนะครับ เนื่องจากคุณโนอาห์เขาได้ยินเสียงพระเจ้าชัด ได้ยินพระเจ้าบอกรายละเอียดทุกอย่างในการสร้างเรือ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เชื่อฟังพระเจ้านะครับ แม้จะไม่ได้เชื่อฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าเชื่อฟังมากที่สุดในยุคนั้นแล้ว คือพระเจ้าก็บอกเขาว่าจะต้องมีขนาดกว้างยาวสูงเท่าไหร่ แบ่งเป็นกี่ชั้นเป็นกี่ห้อง ดังนั้น เกษตรกร ชาวนาชาวสวนในยุคนั้นก็เลยกลายเป็นวิศวกรนะครับ ต่อเรือยักษ์ได้สำเร็จโดยใช้เวลาถึงร้อยปีเลยทีเดียว เพราะว่ายุคนั้นมันไม่มีเครื่องทุ่นแรงนะครับ ไม่รู้จะเอาอะไรไปตัดไม้ในป่า เพราะยุคนั้นยังไม่รู้วิธีหลอมโลหะให้เป็นใบเลื่อย และคงยังไม่มีค้อนตะปูด้วยเช่นกันนะครับ แต่เนื่องจากวิญญาณของพระเจ้าอยู่เอ่ออยู่กับโนอาห์นะครับ เขาก็มีความสามารถพิเศษที่จะทำตามแผน personal plan ที่เฉพาะเจาะจงสำหรับเขาได้สำเร็จ ในที่สุดเขาก็ทำตาม personal plan ของพระเจ้าที่มีต่อเขาได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วพระเจ้าก็ทำให้เกิดน้ำท่วมโลกครับ มีน้ำผุดขึ้นมาจากใต้ดิน แล้วก็มีฝนตกลงมาจากท้องฟ้าอย่างหนักติดติดกัน สี่สิบ วัน สี่สิบ คืน และน้ำก็ท่วมโลกอยู่แบบนั้นยาวไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนะครับ มนุษย์ที่เป็นลูกหลานอาดัมเอวาและสิ่งมีชีวิตในตอนนั้นก็ตายหมดนะครับ แล้วพระเจ้าก็ใช้ลมมาเป่าให้เรือยักษ์โนอาห์ล่องลอยไปติดบนเทือกเขาอารารัต ปัจจุบัน เทือกเขาอารารัตนี้ก็ อยู่ในประเทศตุรกีนะครับ ใกล้พรมแดนอิหร่าน ที่นักโบราณคดีก็ไปค้นพบซากเรือลำนี้ คุณจะเห็นว่าในหลาย ๆ ประเทศก็จะมาเจอค้นเจอซากฟอสซิลเปลือกหอยนะครับ ไปอยู่บนยอดเขาสูง แสดงว่ามันมีเหตุการณ์ที่ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นไปถึงยอดเขาจริง ๆ นะครับ ในหลาย ๆ ประเทศ เอาละครับพี่น้อง ถึงตรงนี้เรามาผ่าแผนพระเจ้ากันมาใคร่ครวญเหตุการณ์ในอดีตตั้งแต่มีมนุษย์คู่แรกซึ่งบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ แล้วเราก็มาอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า ประเด็นแรกแผนแม่บท master plan ของพระเจ้าในพระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยววันนี้คืออะไร เพราะอะไรพระเจ้าจึงมีแผนนี้ ประเด็นที่สอง personal plan ที่เป็นแผนเฉพาะเจาะจงของพระเจ้าที่มีต่อคุณโนอาห์คืออะไร เพราะอะไรพระเจ้าจึงมีแผนเฉพาะเจาะจงนี้สำหรับเขา พี่น้องครับ ถ้าคุณเป็นคริสเตียนก็ให้คุณหยุดชั่วขณะแล้วอธิษฐานคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในร่างกายคุณดูนะครับ พระองค์มีอะไรพิเศษจะบอกคุณแล้วก็จดบันทึกลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้นะครับสำหรับผมเรมาที่ได้รับคือ ประเด็นแรกแผนแม่บท master plan ของพระเจ้าที่มีต่อชาวโลกในการเฝ้าเดี่ยววันนี้คือ พระเจ้ามีแผนจะล้มกระดานทำลายล้างโลกและสิ่งมีชีวิตที่สร้างมาให้หมดสิ้นนะครับ สาเหตุก็เพราะมนุษย์ไม่เป็นไปตามแผนของพระเจ้า มนุษย์ไม่มีพระฉายเหมือนพระเจ้า คือมีลักษณะอารมณ์ความคิดจิตใจเป็นเหมือนพระเจ้า แต่กลับไปเป็นเหมือนมารซาตานแทน แม้จะมีลูกดกทวีเต็มแผ่นดิน แต่ก็ไร้ประโยชน์เพราะมนุษย์ไม่มีนิสัยเหมือนพระเจ้า พระคัมภีร์ใช้คำว่าเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้านะครับ มันก็เป็นผลจากการกบฏไม่เชื่อฟังพระเจ้าตั้งแต่หนุ่มหล่อสาวสวยอาดัมเอวาโดนเจ้างูหรือมารซาตานหลอกนั่นแหละครับ แล้วใจที่กบฏไม่เชื่อฟังพระเจ้ามันก็ถ่ายทอดมายังลูกชายที่ชื่อคาอิน แล้วเขาก็ฆ่าน้องชายที่ชื่ออาแบร์ของตัวเอง แล้วลักษณะที่เป็นเหมือนซาตานนี้ก็ถ่ายทอดไปสู่ลูกหลานอาดัมเอวาทุกคน พระเจ้าก็เสียใจมากนะครับ คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับ พระเจ้าไม่ได้สร้างมนุษย์มาให้เป็นหุ่นยนต์นะครับ ที่จะต้องทำไปตามโปรแกรมเป๊ะๆนะครับ พระเจ้าให้สิทธิมนุษย์ที่จะตัดสินใจเลือก เลือกว่าจะเชื่อฟังพระองค์ หรือจะเชื่อฟังมารซาตานนะครับ และในที่สุดมนุษย์ก็ตัดสินใจผิดนะครับ ก็ไปเชื่อฟังซาตานแทน พระเจ้าอยู่เหนือธรรมชาตินะครับ สามารถที่จะควบคุมธรรมชาติได้ตามต้องการ ดังนั้นในยุคนี้คุณจะเห็นภัยพิบัติเกิดถี่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แบบที่พระเจ้าให้ภัยพิบัติเกิดขึ้นคือน้ำท่วมโลกในสมัยโนอาห์นะครับ ในยุคนี้พระเจ้าก็กำลังจะพิพากษาโลกที่เต็มไปด้วยความบาปอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นการรีเซ็ตโลกใหม่ และพระเยซูก็จะ เสด็จกลับมาครั้งที่สองเพื่อปกครองโลกที่ถูกรีเซ็ตใหม่ในอาณาจักรพันปีของพระองค์นะครับ ปรากฏในหนังสือพระคัมภีร์วิวรณ์บทที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ครับ ผมไม่ได้มโนไปเองนะครับ ถ้าคุณอยากรู้แผนการพระเจ้าตั้งแต่เริ่มสร้างโลกสร้างมนุษย์ไปจนถึงวันอวสานของโลก มีทางเดียวเท่านั้นคือคุณต้องอ่านพระคัมภีร์แล้วก็อธิษฐานสนทนาคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ มโนไปเองไม่ได้นะครับ เพราะพระเจ้าจะเปิดเผยแผนการ master plan สำหรับโลกเอาไว้หมดแล้วในพระคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งเป็นหนังสือที่มียอดตีพิมพ์สูงที่สุดในโลกนะครับ มันไม่ใช่หนังสือธรรมะให้คุณปฏิบัติธรรมแบบศาสนาต่างๆนะครับ แต่เป็นหนังสือที่ทำให้คุณได้รู้แผนการของพระเจ้า ตั้งแต่เริ่มสร้างโลกจนอวสานโลก และบอกวิธีว่าคุณจะกลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าตามแผนของพระองค์ยังไงนะครับ ประเด็นที่สอง personal plan ที่เป็นแผนเฉพาะเจาะจงสำหรับคุณโนอาห์ก็คือ พระเจ้าสร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งโลกขึ้นมาใหม่ ผ่านทางครอบครัว แปด คนของคุณโนอาห์ครับ นี่คือ personal plan ที่เป็นแผนเจาะจงสำหรับคุณโนอาห์ดังนั้นพระเจ้าจึงให้คุณโนอาห์ต่อเรือยักษ์และเอาสัตว์บางสปีชีส์เก็บไว้ คุณจะเห็นซากฟอสซิลไดโนเสาร์หรือสัตว์หลายสปีชีส์ที่ไม่เคยเห็นในยุคนี้ก็เพราะโดนน้ำท่วมโลกตายกันหมดนะครับ นี่เป็นแผน personal plan ที่เฉพาะเจาะจงสำหรับคุณโนอาห์และก็เป็นแผนเดียวที่เฉพาะเจาะจงสำหรับพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับ เพราะพระเจ้าจะพิพากษาโลกในวันสิ้นยุค ใครที่เชื่อในการไถ่บาปของพระเยซูที่กางเขน คนนั้นก็เปรียบเหมือนได้ขึ้นเรือโนอาห์นะครับ ก็จะไม่โดนพิพากษาในวันอวสานโลก แต่จะถูกรับขึ้นไปอยู่กับพระองค์บนสวรรค์ และอยู่กับพระองค์ไปชั่วนิรันดร์นะครับ ดังนั้นถ้าคุณยังไม่เชื่อในการไถ่บาปที่กางเขนของพระเยซู ผมขอแนะนำให้รีบด่วนเลยนะครับ สงครามนิวเคลียร์ใกล้จะเกิดขึ้นแล้วไม่รู้จะปีนี้หรือปีหน้า อย่าพลาดโอกาสขึ้นเรือพระเยซูนะครับ พี่น้องที่รักแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ว่าขณะนี้พระเจ้ามีแผนแม่บท master plan ที่จะให้ชาวไทยได้ขึ้นเรือโนอาห์นะครับ ซึ่งก็คือเรือพระเยซู เพราะชาวไทยอีกตั้ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เป็นคริสเตียน คือยังไม่รู้เรื่องนี้นะครับ ยังไม่รู้ไม่เข้าใจกระจ่างว่าทำไมต้องมารับเชื่อพระเยซู พระเจ้ามี personal plan ที่เฉพาะเจาะจงให้กับผมไว้นะครับ คือให้ผมไปนำชาวไทยใน แปดหมื่น ชุมชน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทยได้รับรู้ข่าวดีเกี่ยวกับเรือของพระเยซูที่จะช่วยชาวไทยพ้นจากการถูกพิพากษาตกนรกนะครับ และพระเจ้าก็ไม่ได้ให้ผมทำคนเดียวนะครับ พระเจ้าก็มีแผนเฉพาะเจาะจงให้ผมเริ่มจากการก็ทำคลิปมาแบ่งปันใน YouTube ซึ่งก็ทำมาเกือบสองปีแล้วนะครับ แล้วก็พระเจ้าก็ให้แผนในการก่อตั้ง Big Miracle ขึ้นสำหรับผมนะครับ ให้ผมตั้งพันธกิจนี้เพื่อระดมพี่น้องคริสเตียนจากทั่วประเทศในทุกๆจังหวัดได้มาช่วยกันในการที่จะนำข่าวดีข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ไปถึงทุกๆชุมชนในจังหวัดของคริสเตียนแต่ละคนนะครับ ถ้าคุณเป็นคริสเตียนที่ฟังคลิปนี้อยู่ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนคุณก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถสมัครเข้าร่วมพันธกิจนี้ได้ แล้วก็นำข่าวประเสริฐไปถึงชุมชนต่างๆในจังหวัดของคุณได้นะครับ คุณไม่ต้องเดินทางมาหาผมที่นี่ก็ได้ คุณก็ฟังจากคลิปของผมแล้วคุณก็ไปเข้าไปในชุมชนนะครับ แล้วก็ทำพันธกิจนี้ได้นำข่าวประเสริฐไปถึงทุกหมู่บ้าน โดยใช้โมเดลการตั้งคริสตจักรแบบคริสตจักรที่ simple ง่ายที่สุด ก็คือคริสตจักรบ้านไงล่ะครับ เอาละครับ สำหรับชีวิตส่วนตัวของผม ที่พระเจ้ามีแผนให้กับผมแบบนี้ พระเจ้าก็ไม่ได้ใช้ผมเปล่าๆฟรีๆนะครับ คือพระเจ้าก็จะอวยพรผมไปด้วยนะครับ คือถ้าคุณอยากรู้ว่าการทำตามแผนของพระเจ้าแล้วมันดียังไง ก็ให้คุณไปอ่านพระคัมภีร์เล่มที่ชื่อฮักไกนะครับ เล่มนี้มีสั้นๆแค่สองบทเอง แล้วคุณก็จะไม่กลัวที่จะทำตามแผนของพระเจ้านะครับ เอาละครับพี่น้อง ถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับพันธกิจ Big Miracle อยากจะมีส่วนร่วมในการนำชาวไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่รู้จักพระเจ้ายังไม่รู้จักพระเยซูให้มาขึ้นเรือพระเยซูกัน ก็แอดไลน์ทักมาคุยส่วนตัวกับผมได้ที่ Big Big สี่เจ็ดเจ็ด บี ไอ จี บี ไอ จี สี่เจ็ดเจ็ด นะครับ พี่น้องที่รักถึงตรงนี้เรามาร่วมสนุกกันให้พิมพ์เลขหนึ่งหรือสองลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พิมพ์เลขหนึ่งถ้าคุณเริ่มเข้าใจชัดขึ้นอีกแล้วว่าแผนแม่บท Master Plan ของพระเจ้าสำหรับมนุษยชาติคืออะไร และ Master Plan ที่เป็นแผนเฉพาะเจาะจงของพระเจ้าสำหรับตัวคุณเองคืออะไร คุณเริ่มมองเห็นลางๆแล้ว และคุณกำลังเตรียมปรับชีวิตคุณให้สอดคล้องกับแผนของพระเจ้าแล้ว ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลขหนึ่งครับ พิมพ์เลขสองถ้าคุณยังงงๆไม่รู้ว่าแผนแม่บท Master Plan ของพระเจ้าคืออะไร คุณยังงงๆไม่รู้ว่า Personal Plan ที่เป็นแผนเฉพาะเจาะจงของพระเจ้าสำหรับคุณคืออะไร คุณกำลังจะไปเปิดอ่านพระคัมภีร์ฮักไกเพื่อคุณจะได้เข้าใจแผนของพระเจ้าสำหรับคุณมากขึ้น ถ้าคุณเป็นแบบนี้ก็พิมพ์เลขสองนะครับ พิมพ์เลขสามถ้าคุณไม่อยากรู้แผนของพระเจ้าเลย ทุกวันนี้ก็ยุ่งกับการหาเงินใช้หนี้อยู่แล้ว และคุณก็กำลังมีปัญหาทะเลาะกับคนในบ้าน จนไม่มีเวลาสนใจแผนใหญ่ของพระเจ้า หรือแผนย่อยเฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณเอง คุณคิดแค่ว่าขอพระเจ้าช่วยแก้ปัญหาเร่งด่วนให้คุณซะก่อน แล้วคุณค่อยมาค้นหาว่าพระเจ้ามีแผนอะไรสำหรับคุณ ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลขสามนะครับ เอาละครับพี่น้อง พรุ่งนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันต่อนะครับว่า หลังจากคุณโนอาห์ตอบสนองทำตามแผนของพระเจ้าแล้ว เกิดผลอะไรตามมาต่อมนุษยชาติทั้งโลก อย่าพลาดนะครับ เรามาผ่าแผนของพระเจ้ากันผ่านตัวละครหลายๆคนในพระคัมภีร์ แล้วจะทำให้คุณได้รู้จักได้รู้ใจพระเจ้ามากขึ้นชัดขึ้น ในที่สุดคุณก็จะสามารถปรับชีวิตคุณให้สอดคล้องตามแผนของพระองค์ได้ จนคุณเกิดผลมากอย่างครบบริบูรณ์ทุกด้าน ตามพระสัญญาของพระเยซูคริสต์ที่กล่าวไว้ในยอห์นบทที่สิบข้อสิบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์และอย่าเพียงกดไลค์ให้กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อชาวไทยจะได้รับรู้และเข้าใจแผนของพระเจ้าสำหรับเขาไปด้วยกัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ